ไปดูบทสัมภาษณ์หลังจบเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กันสักหน่อย มีของเอริกเทนฮากที่ให้สัมภาษณ์แบบงงๆด้วย รวมไปถึงรอยคีนที่ออกมาจัดหนักจัดเต็มใส่บรูโน่ แฟร์นันเดส โอ้โห ดูจากอาการของเอริกเทนฮากแล้ว นี่น่าจะเป็นผลข้างเคียง หลังจากโดนเป๊ปกาดิโอล่าและก็ลูกทีมสอนบอลไปแบบคนละชั้น ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อคืนที่ผ่านมา จนเจ้าตัวออกมายอมรับว่าแมนยูเล่นได้ดีแล้วในครึ่งแรกแต่ว่าการเสียจุดโทษดันกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แมนซิตี้เอาชนะไปได้ สามศูนย์ โดยเทนฮากให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบที่เด็กผีได้แต่ยืนงงจนต้องเอาตีนก่ายหน้าผากว่าเราเล่นกันได้ดีมากๆในครึ่งแรก เราป้องกันได้ดีเยี่ยม เรามีจังหวะโต้กลับที่ดี มีโอกาสที่ดี แต่เราน่าจะฉกฉวยประโยชน์ให้ได้มากกว่านี้ และจากนั้นจุดโทษก็เปลี่ยนโฉมของเกมไปตลอดเลย เหรอ ใช่เหรอวะเราจำเป็นต้องบุกในช่วงครึ่งหลัง เราต้องการเล่นให้กระชับมากขึ้น เรารู้ว่าพวกเขาจะดันสูงขึ้นมาบีบ แล้วก็เล่นบอลไดเรก เพราะประตูที่สองที่เกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว และหลังจากนั้นเราตัดสินใจผิดพลาด เราคุยกันว่าจะไม่ไล่บีบผู้รักษาประตูในเวลาที่เป็นไปไม่ได้ เราจำเป็นต้องลืมเกมนี้และรีบฟื้นตัวสำหรับเกมในวันพุธ โอ้โห สัมภาษณ์แปลกๆมาก เล่นดีตรงไหนวะครึ่งแรกอะซึ่งพี่อ้นก็ไม่แน่ใจว่าเด็กผีจะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า ว่าก่อนหน้านี้เอริกเทนฮากอ่ะชอบบ่นว่านักเตะตัวหลักอ่ะเจ็บเยอะ แต่พอมีคนหายเจ็บกลับมาก็ดันไม่ใช้งานเขาอีก ซึ่งพี่อ้นเองนี่ก็พยายามปกป้องมาตลอด แต่จากนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยจัดตัวลงสนามได้งงมากแม่ คือคิดเยอะเกินไปอ่ะ เลกิลอนแบ็กซ้ายหายแล้วก็ไม่ใช้ ดันไปเลือกใช้ลินเดเลิฟก่อนอีกก็โบสิส่วนปีกขวาแอนโทนีก็พร้อมมากนะไม่ได้เจ็บอะไรด้วย แต่ดันดันบรูโน่ เฟร์นันเดสขึ้นไปเล่นอีกแล้ว ซึ่งก็ไม่เข้าใจสุดๆ เด็กผีน่าจะรู้สึกเหมือนกัน เพราะมันไม่เคยได้ผลเลยสักครั้ง หายไปจากเกมเลย แต่ทำไมยังจะฝืนให้เล่นต่อไปอีก วารานหายเจ็บกลับมาแล้วนะ นี่กองหลังตัวหลักด้วย ด้วยประสบการณ์ก็น่าจะช่วยทีมได้ แต่เลือกจอห์นนี่อีแวนลงไปเล่นก่อน เออ เอากับเขาเอากับเอริกเทนฮากเนี่ยมันจะไม่แปลกได้ยังไง สัมภาษณ์หลังจบเกม เท่านั้นยังไม่พอช่วงครึ่งหลังที่เปลี่ยนเมสันเมาส์ลงมาแก้เกมอ่ะ เด็กผีทุกคนก็คิดเหมือนกันแหละว่า เออ สงสัยเอาสกอตแม็กโทมิเนออก เพราะว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก มีแค่จังหวะยิงประตูเท่านั้นเอง กองกลางจะได้มีคนคอยเคลื่อนที่ คอยช่วยทำเกม คอยไล่บอลด้วยเนาะสรุปสุดท้ายเอาอัมราบัตที่ช่วยได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับออกไปอีก แล้วกองกลางมันจะมีพลังอะไรอ่ะใครจะไปไล่บอลนะเพราะตรงนั้นนะแม็กโทมิเนมันเล่นไม่ได้ แล้วมาคัสแรดฟอร์ดนะที่แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับทีมเนี่ยดันอยู่เกือบจบเกมปวดหัวเลย กว่าจะแก้จุดอื่นก็ช้าอีก ถามจริงเอริกเทนฮากเป็นอะไร นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำแบบนี้แล้วนะ ชอบคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยอยู่นั่นแหละ ชอบเลือกนักเตะลงสนามแปลกๆ ตั้งสติก่อนไหมบอส ไม่ต้องคิดมากดิวะ ฮะ ใช้นักเตะเล่นตามตำแหน่งไปมันก็จบแล้ว เออ แค่นั้นเอง จะสู้ได้ไม่ได้มันก็อีกเรื่องนึง แต่มันดีกว่านี้แน่ และจากความพ่ายแพ้ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ต่อแมนซิตี้ไป สามศูนย์ ก็เลยทำให้เอริกเทนฮากแล้วก็ลูกทีมสร้างสถิติใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง ด้วยการคุมทีมแมนยูแพ้ ห้า จาก สิบ นัดแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นการแพ้มากที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดหก ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด อื้อหือ กูเกิดมาได้เท่าไหร่นะ กี่ขวบยังไม่ถึง สิบ ขวบเลยมั้ง ด้วยสถิติ สิบ นัด ชนะ ห้า แพ้ ห้า ยิงได้ สิบเอ็ด ประตู เสียไป สิบหก ประตู โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ทีมอื่นได้แต่บอกว่า โอ้เธอ เวลาเจอแมนยูเนี่ย หวานเจี๊ยบ ทางด้านรอยคีน อดีตกัปตันทีมระดับตำนานของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบเกมเจ้าตัวก็ออกมาจัดหนักจัดเต็มใส่บรูโน่ เฟร์นันเดส ปีกขวาที่เล่นกองกลางได้นิดหน่อยว่า ผมจะริบปลอกแขนกัปตันทีมคืนจากเขาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากได้ดูเขาอีกครั้งในวันนี้ ผมรู้ว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ แน่นอนว่าพวกเขาเปลี่ยนตำแหน่งกัปตันทีมจากแม็กควาย แต่บรูโน่ไม่ใช่กัปตันทีมในอุดมคติ เขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อย่างไม่ต้องสงสัยแต่สิ่งที่ผมได้เห็นในวันนี้ เราเคยคุยกันมาแล้วหลายครั้งก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ฤดูกาลก่อนตอนเจอลิเวอร์พูลแล้วว่า เขาชอบเหวี่ยง โวยวาย โอดควร และชอบชูแขนขึ้นไปกลางอากาศอยู่บ่อยๆ มากกว่าจะกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม ซึ่งสำหรับผมแล้วมันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ บรูโน่ เดอะโวยวายคนเดิมกลับมาอีกแล้ว และจากการที่ผมได้เห็นเขาในวันนี้ ผมคิดว่าเขาควรถูกริบปลอกแขนผมกำลังพูดถึงว่าคุณจะเริ่มแก้ไขปัญหาจากตรงไหน ผู้จัดการทีมหรือว่าบอร์ดบริหารดี แต่ผมจะเริ่มต้นด้วยสิ่งนี้ เพราะผู้จัดการทีมสามารถตัดสินใจเองได้ บรูโน่เป็นนักฟุตบอลที่เก่งมาก แต่ในแง่ของการเป็นกัปตันทีมแล้ว เขาตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผมต้องการโดยสิ้นเชิง อันนี้พี่อ้นเห็นด้วยกับรอยคีนนะ ก่อนหน้าที่บรูโน่จะเป็นกัปตันทีมเนี่ยก็โวยวายโอดครวญทุกจังหวะจริงๆ ไม่ค่อยมุ่งมั่นตั้งใจเล่นฟุตบอลสักเท่าไหร่แอบจะคุยกับกรรมการอยู่บ่อยครั้ง แต่พอได้เป็นกัปตันทีมปุ๊บ การโวยวายก็เริ่มลดลง แต่เหมือนว่าช่วงหลังเนี่ย ช่วงเนี้ยนะ เหมือนจะลืมตัว กลับมาเป็นบรูโน่เดอะโวยวายอีกแล้ว โวยวายทุกจังหวะจริงๆนะ เอะอะเอะอะนิดหน่อยโวยวายไว้ก่อน อยากคุยกับผู้ตัดสินตลอดเวลา มึงเล่นบอลก่อนได้ไหม จบ เก้าสิบ นาที ค่อยเดินไปคุยกับผู้ตัดสิน หรือมึงจะติดรถเขากลับไปบ้านเลยก็ได้นะ แล้วก็ฝากถึงเอริกเทนฮากด้วย ถ้าบรูโน่ เฟร์นันเดสมันฟอร์มไม่ดี ไม่ต้องให้มันเล่นปีกขวา ให้มันนั่งอยู่ข้างสนามไง เมสันเมาส์ก็มี คนอื่นก็มี เนาะมันเล่นกองกลางได้ แต่มันเล่นปีกขวาไม่ได้ เข้าใจไหม โอ้ยปวดหัว และนี่คือความจริงในวันนี้นะ ที่เด็กผีต้องยอมรับให้ได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือแค่ชื่อเอาไว้ขายของ เอาไว้เรียกสปอนเซอร์แค่นั้นแหละ เนาะ ถ้าจะบอกว่าแมนยูคือทีมใหญ่ ฟอร์มดี ไม่ใช่แล้ว เราใหญ่แต่ชื่อนะ ฟอร์มไม่ได้ใหญ่ตาม ฟอร์มนี่ระดับกลางตารางเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะ โอ้ยเหนื่อยใจจริงๆ กับเกมเมื่อคืนนี้อ้าวเด็กผีคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นด้วย เมื่อคืนอ่ะ มันบอลคนละชั้นจริงๆนะเว้ย